เพิ่งจะรู้ว่าพลาดเต็มๆหลังคู่รักจ่ายเงิน แปดแสน บาท ชนะประมูลบ้าน สามสิบ ล้าน อ่านเอกสารดีๆ ถึงกับหน้าซีด ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ Real Estate ที่ได้รายงานเรื่องราวคู่รักคู่หนึ่ง ต้องเผชิญกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ หลังตัดสินใจควักเงินซื้อบ้านในราคาย่อมเยา คิดว่าเป็นการลงทุนสุดคุ้มค่ากับบ้าน ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าเงินที่จ่ายไปหลายเท่าตัวก่อนจะมาพบความจริงสุดช็อก และส่อแววต้องเสียเงินก้อนนี้ไปโดยไม่ได้อะไรกลับมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับ เจ เจ ฮอลลิงเวิร์ด และอาเลมาเยฮู เมอร์เกีย คู่รักจากซานฟรานซิสโก สหรัฐ ซึ่งไม่นานนี้พวกเขาถึงกับตื่นเต้นสุดๆ เมื่อได้รับจดหมายจากสำนักงานเก็บภาษีท้องถิ่น แจ้งว่าทรัพย์สินที่อยู่เลขที่ หนึ่งเก้าสองหก รัฐเคิร์กแฮม จะถูกนำมาออกประมูลในราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งดอลลาร์หรือราวๆ สามสิบสอง บาท หลังจากเจ้าของเดิมขาดการจ่ายภาษีไป สาเหตุที่คู่รักคู่นี้เห็นว่าการประมูลครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งใหญ่ในการทำกำไรมหาศาล เนื่องจากพวกเขาอาศัยอยู่ติดกับพื้นที่ดังกล่าว จึงรีบคว้าโอกาสยื่นประมูล เพราะคิดว่าเป็นอาคารพักอาศัยให้เช่าแบบสองยูนิต ที่เพิ่งถูกขายครั้งล่าสุดในราคาถึง หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามสิบสอง ล้านบาท เมื่อเดือนธันวาคมปี สองห้าหกเจ็ด พวกเขาตัดสินใจเข้าร่วมการประมูลแบบปิดผนึก โดยเสนอราคาที่คิดว่าเป็นข้อเสนออย่างเป็นธรรมสำหรับบ้านหลังนั้น หลังจากตอนแรกเมินเฉยจดหมายแจ้งเรื่องประมูลไป โดยยื่นเช็คเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว แปดแสน บาท และเช็คอีก แปดพัน ดอลลาร์ หรือราว สองแสนห้าหมื่น บาท สำหรับภาษีการโอนกรรมสิทธิ์ หลังจากปิดรับซอง ทั้งคู่ก็ได้เฮอย่างสุดเสียง เมื่อได้รับแจ้งว่าเป็นผู้ชนะการประมูล พวกเขาดีใจอย่างมากถึงขั้นฉลองข่าวดี และไปบอกผู้เช่าบ้านหลังดังกล่าวด้วยตนเอง ว่าจะได้เป็นเจ้าของรายใหม่ที่นี่แล้ว แต่ไม่นานเช็คค่าธรรมเนียมการโอนได้ถูกส่งกลับ ทำให้ทั้งคู่ต้องกลับไปตรวจสอบรายละเอียดในเอกสาร และพบความจริงว่าตนเข้าใจผิดไปเองทั้งหมด แท้จริงแล้วสิ่งที่ทั้งคู่ประมูลซื้อไปนั้น ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นทางเดินดินขนาด ยี่สิบห้าคูณสอง เมตร ที่คั่นระหว่างบ้านหลังนั้นกับบ้านของพวกเขา ซึ่งในจดหมายระบุชัดเจนว่าทรัพย์ที่นำมาขายเป็นแปลงที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ด้วยขนาดและทำเลที่ตั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ไม่ทันได้สังเกตมาก่อน ปรากฏว่าจากความดีใจสุดขีด กลับกลายเป็นความช็อกและอับอาย เพราะที่ผ่านมาพวกเขานั้นได้เป่าประกาศเรื่องนี้กับคนรอบข้างไปทั่ว ซ้ำมารู้ภายหลังว่าพวกเขานั้นยื่นประมูลไปในราคาที่สูงกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัว หากไม่นับราคาประมูลของทั้งคู่ ราคาขายเฉลี่ยในการประมูลรอบนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ปัจจุบันทั้งคู่พยายามขอเงินคืน แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคณะกรรมการกำกับดูแลลงมติยกเลิกการขาย ซึ่งถือเป็นเรื่องยากมาก เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เคยเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งหากขอเงินคืนไม่สำเร็จพวกเขาก็พร้อมดำเนินการทางกฎหมายเพิ่มเติมต่อไป ขณะที่สำนักงานเก็บภาษียืนยันว่า ก่อนการประมูลนั้นมีการระบุรายละเอียดแปลงที่ดินอย่างถูกต้อง พร้อมส่งเอกสารแผนผัง และเปิดให้ผู้ประมูลสอบถามก่อนยื่นซองแล้ว ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นแปลงขนาดเล็ก รูปร่างไม่ปกติ หรือไม่เหมาะแก่การพัฒนา รวมถึงประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร และเปิดโอกาสให้ผู้ประมูลถามคำถามก่อนยื่นซองประมูลแล้วเช่นกัน เคสนี้พวกเขารู้สึกเห็นใจ แต่ทางเมืองไม่สามารถรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดจากการไม่ตรวจสอบข้อมูลที่มีให้อย่างรอบคอบได้ ปัจจุบันคู่รักเจ้าดังกล่าวยอมรับว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับตรอกดินราคาแพงลิบ ซึ่งเป็นทางสำหรับรถดับเพลิง แม้จะสามารถปิดทางหรือเก็บค่าผ่านทางจากเพื่อนบ้านได้ แต่ทั้งคู่ไม่อยากสร้างปัญหาใหม่ จึงทำได้เพียงตั้งชื่อใหม่ที่จุดนี้ว่า Hollingworth Alley เพื่อหาแง่มุมที่พอจะทำให้ยิ้มได้บ้างกับความเฟลในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ